อร์ที่ห้ามพลาดในวันนี้นะครับ
ครับผม
ก็หุ้น Futures ที่ห้ามพลาดเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของ KEX นะครับถามว่าเฮ้ย ตัว KEX เนี่ยเป็นหุ้นที่ห้ามพลาดได้อย่างไรนะครับถามว่า
ครับ
จะพลาดในฝั่งไหนก่อน นะครับ
<laughs> จะ short หรือจะ long
จะ short หรือจะ long ก่อนนะครับ
<laughs> ต้องถามก่อนตัวเนี้ย
ถามดีๆเลยถามใจเลยถามว่าเฮ้ย
<chuckles>
คำว่าหุ้น Futures เนี่ยแสดงว่าหุ้น Futures นะครับต้องบอกอย่างแรกก่อนก็คือว่าเราเนี่ยเล่นในรูปแบบของการที่เล่นสั้นๆ
ครับ
เพราะว่า Futures เนี่ยมีอายุสัญญาเนี่ยประมาณสัก3เดือน
อืม
นะครับผมถ้าเกิดว่าซื้อในตัวของซีรีส์ Z ตอนนี้นะครับก็สิ้นปีหมดอายุ
ครับผม
ณตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ถามว่าทำไมนะครับงบของเขาที่ออกมาใน Q3 เนี่ยขาดทุนระเบิดระเบ้อ
อืม ใช่ครับ
นะครับขาดทุนประมาณ889ล้านบาท
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็รอบก่อนถ้าเปรียบนับแบบ ไตรมาส 3ของปีที่แล้วนะครับที่ขาดทุนไปถึงประมาณสัก674ล้านบาทคือขาดทุนเพิ่มขึ้นนะครับ
อื้อฮือ ครับผม
ในสิ่งที่เขาเนี่ยเผชิญก็คือว่าเขาเผชิญว่า เศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวเนี่ยมันทำให้การขนส่งหรือการอะไรพวกนี้
อืม
มันมีปัญหา
ครับ
แล้วก็มีภาวะสงครามทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยที่เป็นต้นทุนหลักที่มันเป็นแปรผันของเขาเนี่ย
อืม
มันสูงขึ้น
ครับผม
นะครับ ท่านเริ่มเห็นอะไรบางอย่างไหม
อืม
ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันลงมาแล้วนะ
ครับผม
และเขาก็รู้แล้วด้วยว่าตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต้นทุน
อืม
แล้วเขาเนี่ยเริ่มมีการพัฒนา
อืม
ในส่วนของการทำบริษัทเนี่ย
ครับ
ที่ทำให้ ฟิตมากขึ้นถามว่าฟิตมากขึ้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขามีการจัดการเรื่องของบุคลากร
อืม อืม ให้ลดน้ำหนักใช่ไหมครับ?
ให้ ลดน้ำหนัก
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ให้ลด โอ้ย เกือบแล้วไปแล้วไปเกือบไปแล้วล่ะ
<laughs>
ให้ลดในเรื่องของปริมาณของพนักงานนะครับ
อ๋อ
ให้สามารถที่จะทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันลดลงจริงๆนะครับในการขนส่ง
ครับผม อา อืม
อันนี้คือแง่ที่ดีเพราะเขารู้แล้วว่าประเด็นคืออะไร
ครับผม
นะครับไม่ใช่ลดหนักนะ
<chuckles>
<laughs> โอ้โห
แต่ก็ไหลตามน้องเนาะ <chuckles>
โอเค และปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราเจอ2อย่างนะ
ครับผม
1คือราคาน้ำมันโลกลง
อืม
2วันนี้เลยเนี่ย
ครับ
รัฐบาล ลดราคาน้ำมันต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเบนซินนะครับลดประมาณสัก1 บาทถ้าเป็น91 95ลด2
ครับ
บาท
อืม
นะครับโซฮอ 95ลด80 ตังค์
ครับผม
อย่างเงี้ยแสดงว่าต้นทุนเขาอะกำลังจะลงนะ
ครับ
และราคาน้ำมันที่ลงมาจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องของที่ว่าเฮ้ย
อืม
ในเรื่องของราคาน้ำมันมันจะลงมาอีกต้นทุนก็ดันลงมาอีก
โอ้โฮ
แล้วไตรมาส 4เนี่ยเป็นไตรมาสของการ give ก็คือการ
กัน
ให้ ของขวัญไง
อ๋อ
นึกภาพออกไหมครับว่าการขนส่งเนี่ย
ครับผม
มันจะเริ่มเยอะขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เราจะต้องซื้อของขวัญแล้วขับรถไปให้
อืม
เดี๋ยวนี้ถ้าอยู่เชียงใหม่ซื้อคืออยู่กรุงเทพแล้วไปเชียงใหม่ไปส่งของให้คนเชียงใหม่เนี่ยถ้าขับรถไปเองเนี่ยเสียเวลาทั้งวันนะ
ก็คงไม่ไหวนะ
ก็คงไม่ไหว ใช้บริการขนส่งก็ work กว่าอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่แค่ต้องทำประกันเพิ่มไปนิดนึงเพราะเผื่อหาย <laughs> เผื่อหายโอเคพอเราเห็นภาพนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าเล่นสั้นๆเนี่ยกับเคอรี่เนี่ย
เพื่อหาย
ตรงจริงๆอ่ะต้องแนะนำซื้อเมื่อวานด้วยซ้ำนะครับตรงแถว5บาทถ้วนๆเนี่ยน่าสนใจมากๆถามว่าพอตรงเนี้ยมันขึ้นมาแล้วทำไงต่อ
อืม ครับ
ท่านสามารถเก็บของเนี่ยมี2ส่วน1คือถ้าเขาทะลุ6บาท30บาทซื้อเพิ่มได้
ครับผม
นะครับหรือย่อลงไปไม่หลุดในโซน4บาท40ซื้อเพิ่มได้
อือฮึ
stop ก็คือ4บาทถ้วนๆด้านบนเนี่ยการกลับมาเนี่ยผมว่ามันไม่ได้กลับมาแบบไกลๆหรอก7บาทนะนั่นคือเป้าหมายการทำกำไรรอบนี้
อืม
ถามว่าถ้าเราเล่นในโซน4บาท40 stop 4บาทอย่างเงี้ยความเสี่ยงอยู่40ตังค์แต่กำไรที่มองคือประมาณ6บาทหรือ7บาทด้วยซ้ำกำไรจะเยอะมากนะครับ
ครับ อื ม
แล้วก็ถ้าเกิดทะลุ6บาท30ไปทำกำไร70ไปทำกำไร7บาทนะครับก็ประมาณ70ตังค์
โอ้โฮ
70ตังค์ก็700แล้วนะ
โอ้โฮ
ในรอบที่การเล่นลงทุนเริ่มต้นของเคอรี่นะตอนนี้อยู่ที่ 1,085 บาทเท่านั้น
ครับผม
โอ้คือแบบถูกถูกใช่
ถูกมากเลยนะ แบงค์เดียวนี่เพิ่มอีกแบงค์ร้อยสักใบจบเลย
นะครับแบงค์พันใบแบงค์ร้อยใบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเคถ้าใครอยากสนใจนะครับเคอรี่เริ่มเห็นการกลับตัวสั้นๆแต่เล่นแค่จบในสิ้นปีนี้
อือฮึ
นะครับผมก็เล่นซีรีส์ Z หรือซีรีส์ H24 ก็ได้นะครับผมโอเคนี่คือในหุ้น
ครับผม
Futures ที่แนะนำกันไว้นะครับ